สวัสดีตอนนี้คุณอยู่กับผมในรายการบัตเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น เกมมาครับในมินิเกมที่มีชื่อว่า Sky Wall นะครับ อยู่ในเซิร์ฟของ Hypixel นะครับ โอเคก็มาเปิดกล่องกันเลย เฮ้ย กล่องนี้ ไม่มีซ่อนเตียนอะไรเลย เอ้ากล่องนี้ก็ไม่มีครับ หลอกดาวกันชัดๆ โอเคแล้วก็ มีของจำนวนแค่นี้ อาวุธคือที่ขุด เราขุดบล็อกก่อน ไปตรงกลาง เราต้องขุดบล็อก ขุด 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 อันนี้มันไหม ไม่ได้ครับ ตรงนี้ แล้วมั้งครับ ตรงกลางอุ้ยตก พอตกไปตรงกลางแล้ว ว้า โอ้ดัด โอเคครับเดี๋ยว